ทดสอบแผงโมโน ฮาฟ พานาโซนิก2แผงนะครับ340 วัตต์ กับปั๊ม 3 นิ้ว ของ MATSUBISHI นี่เป็นระบบไฟ ขอดูระบบไฟ อันนี้วิ่งอยู่ 3,627 รอบต่อนาทีโอ้เกือบ 4,000 นะเนี่ย 6.8 แอมป์ 430 วัตต์ แล้วก็ 63 โวลต์ ตัวนี้แม็กซ์สุดอยู่ที่ 70 กว่านะรู้สึก